ไม่ว่าจะปวดจากสมองปวดอะไรก็ตามนะครับและปวดอย่างรุนแรงและต้องการหยุดหรือต้องการหลับให้เร็วและรู้ว่ากัญชามีผลได้แต่ไม่อยากใช้มอร์ฟีนที่กดการหายใจแล้วเขาจะเลือกทำยังไงถ้าสูบมันรู้ฤทธิ์เร็วกว่ารู้หมายถึงว่าภายใน10 นาทีคุณรู้เรื่องเลยผมก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงในเมื่องานวิจัยของม.รังสิตพบว่าสาร
อืม
CBN ยับยั้งเซลล์มะเร็งปอดเล็กลงได้
อืม
ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ากาแฟมันติดระดับไหนท่านผู้ชมก็คิดว่าเราควบคุมยังไงก็เป็นอย่างนั้นแต่บังเอิญมันมีภาพลักษณ์การสูบด้วย พอสูบปั๊บเนี่ยคนก็นึกถึงบุหรี่นึกถึง
อา
อะไรบางอย่างที่มันสูบแล้วมันเรื่องเลวร้าย ทั้งที่จริงๆแล้วการสูบก็เป็นกรรมวิธีในการแพทย์แผนไทยสูบลำโพงสูบดอกปีบ
อืม
สูบกัญชา ก็อยู่เป็นกรรมวิธีในวิธีการรักษาอย่างหนึ่งของการแพทย์แผนไทยด้วยในเกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจ
อา
ริดสีดวงในคอริดสีดวงในจมูกเป็นต้นนะครับโรคหืดหอบเนี่ยใช้วิธีการสูบ
ค่ะ อืม
ยังไม่นับความรู้ใหม่ๆที่เรารู้ว่าการออกฤทธิ์เบากว่าการกิน การสูบเนี่ยครับออกฤทธิ์เบากว่าการกินออกฤทธิ์เร็วกว่าการกินแม้จะมีมลพิษแต่ก็คุ้มในบางกรณีที่จะใช้การสูบในการรักษา
อืม ค่ะ
เช่น ผมยกตัวอย่างนะครับคนปวดหัวรุนแรงและต้องการหยุดปวด
อืม
สมมุตินะครับ จะทำยังไงในเมื่อถ้ากินคุณต้องรอเวลา1 ชั่วโมง
เออ
น่าคิดมาก
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งไม่ว่าจะปวดจากสมองปวดอะไรก็ตามนะครับและปวดอย่างรุนแรงและต้องการหยุดหรือต้องการหลับให้เร็วและรู้ว่ากัญชามีผลได้แต่ไม่อยากใช้มอร์ฟีนที่กดการหายใจแล้วเขาจะเลือกทำยังไงถ้าสูบมันรู้ฤทธิ์เร็วกว่า รู้หมายถึงว่าภายใน10 นาทีคุณรู้เรื่องเลยหนึ่งนะครับ
อืม
สอง ผมก็ยังนึกไม่ออกว่าจะทำยังไงในเมื่องานวิจัยของม.รังสิตพบว่าสาร CBN ยับยั้งเซลล์มะเร็งปอดเล็กลงได้เทียบกับหนู
ค่ะ
ในหนูทดลองนะครับโดยใช้เซลล์มะเร็งปอดในมนุษย์ไปเพาะ
อืม
ในหนูทดลองแล้วพบว่ามันช่วยได้สาร CBN แต่สาร CBN ที่เราพูดถึงเพราะมันไม่เมา แต่ในท่ามกลางสถานการณ์ของคนทั่วไปจะมีสาร CBN ที่ไหนมันไม่มี
อืม
ถ้าไม่ได้สกัดหรือการทำการผ่านกระบวนการ ในทางโครงสร้างทางเภสัชมันไม่มีในตลาดด้วย
ค่ะ
นะครับ แต่ THC มันก็แทนได้ครับเพียงแต่มันเมา
อืม ค่ะ
เขาก็ไม่นิยมใช่ไหมครับ คำถามก็คือว่าในการใช้กัญชาในสัตว์ทดลองของม.รังสิตเนี่ย เขาเอาเนื้อเยื่อปอดในมนุษย์ไปเพาะที่ผิวเซลล์ของหนูทดลองแล้วก็ฉีดสาร
อืม
CBN สาร THC สาร CBD ฉีดไปเนื้องอกเลย
ค่ะ
ฉีดไปที่เนื้องอกเลยตำแหน่งนั้นเลย
อ๋อ
แล้วก็พบว่าสาร CBD ไม่ค่อยได้ผลกับเซลล์มะเร็งปอด และมะเร็งปอดคนไทยเป็นเยอะนะครับช่วงหลังเนี่ย
อืม
แล้วก็พบว่าสาร CBN ซึ่งเป็นสารที่กลายสภาพเมื่อโดนออกซิเจนจากสาร THC คือกลุ่มเดียวกัน แล้วมันยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้คือมันเล็กลง
ค่ะ
เทียบกับ THC ก็เหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่า THC เมา
ค่ะ
CBN ไม่เมาทั้งที่มันมาจากตัวรากฐานเดียวกัน เราก็กลับมาคิดว่าน่าสนใจนะ ถ้าเราจะเป็นชาวบ้านเนี่ยเราคงไม่มีปัญญาสกัดเอาสารสกัดเอาฉีดแล้วก็จิ้มไปที่เนื้อเยื่อปอด
อืม
ในร่างกายเราได้
ค่ะ
ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเขาต้องการสารแคนนาบินอยด์ในกัญชาเข้าไปที่ปอดเขาจะทำยังไงถ้าเขาไม่สูบอะครับ
อืม มันก็น่าจะมีอยู่ทางนี้แหละ
มันก็มีทางเดียวใช่ไหมครับ
ทางเดียวใช่ค่ะ
และถ้าเขาจะกินเขาก็ไม่รู้ว่าสารแคนนาบินอยด์มันไปที่ไหนจะไปที่ปอดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ว่าเขาต้องการไปที่ปอดเนี่ยจะทำยังไงถ้าเขาไม่สูบ
มันเออ
อันนี้ชวนคิดเรื่องใหญ่ๆแบบนี้จนกระทั่ง ในที่สุดเนี่ยมันก็เกิดการท้ารบกันทางความคิดอย่างมากเลยนะคุณราชกร ว่า ในเมื่อการสูบกัญชามันมีการเผาไหม้สารสำคัญที่เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ก็ดี รวมไปถึงการเผาไหม้ที่เกิดสารจากการเผาไหม้ที่ก่อมลพิษก็ดีนะครับเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์ในฮีโมโกลบินก็ดี หรือสารน้ำมันดินก็ดีเป็นต้นนี่นะครับ สารเผาไหม้เหล่านี้มันจะลดลงได้ด้วยการใช้ การสูบ
อืม
ที่เป็นสารสกัด